ตอนนี้ติยังอยู่ในห้องส่งอยู่นะคะ จัดรายการเสร็จไปแล้ว4 ชั่วโมง ขอเคลียร์เอกสารก่อน เราจะได้กลับบ้าน วันนี้ สุดๆ น้องเขาเปิดแอร์จนขนลุกขนชันเลย 24 องศา ติบอกว่าขออยู่ 25 องศา เปิด 24 องศา ขนลุกนี่ยังขนตั้งอยู่เลยนะเนี่ย ปากซีดแล้วนะ มะคาเดเมีย มะคาเดเมียเมืองเลย อร่อยมาก อร่อยมาก ไม่ได้อร่อยเล่นๆนะ พูดแล้วกินมะคาเดเมียโชว์ นี่คือที่เปิด เห็นไหมคะ เพื่อนนกเอามาให้ เพื่อนนกคนสวยมาให้ คุณนายอะไรดี นี่เขามีให้เปิดเห็นไหมคะเนี่ย ครั้งแรกที่เคยกิน นี่ ลูกมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ แล้วเปิดจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ก็เป็นแบบนี้ เหมือน เดี๋ยวเช็ดแว่นก่อน เช็ดแว่นก่อนเนาะ มันฝ้าขึ้นเต็มเลย รสชาติ ดีครับ รสชาติเหมือนถั่วลิสง ผสมกับอัลมอนด์ นะฮะ น้องเข้ามาทัก เขาเปลี่ยนเวรกันค่ะ ติดจดนี้ก่อนเดี๋ยวก็จะกลับละ ไม่กี่ใบเนี่ย หรือพรุ่งนี้มาจดต่อ นี่เอกสารมากลับบ้าน อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ดูทรงผม เซอร์เซอร์กะเซิง เฮ้ย ใครเปิดแอร์เลยวะ ทำไมมันเย็นจนฝ้าขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ เดชาธร ได้ยินไหมพี่พูดไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 7ทำงานกัน อาจมีเสียงไม่เพราะเข้ามาเลยนะผู้ทานก็พูดกัน เดชาธร คุณชายเดชาธร เดชาธร ไม่ได้ยินเราอีกเว้ย ยุงเยอะว่า เดชาธร เฮ้ยไม่ได้ยินพี่พูดเหรอวะ เอ้ยอย่าเพิ่งไปดิยังไม่อันนั้นเลยรีบไปไหน
กลับครับ
ใครเปิดแอร์เท่าไหร่วะเนี่ย
เปิด20ครับ
ดูดิเนี่ย ขนาดแว่นพี่ฝ้ายังขึ้นเลย จากรายการเนี่ยขนลุกขนตั้ง ว่ามันเปิดแอร์เท่าไหร่เดี๋ยวรอดิเดี๋ยวรอก่อนจะไปไหนคอยเก็บของช่วยก่อนจะเอาไม่วางเงินนะหรือไม่เอาไม่เอาไปได้
อ๋อครับ
<laughs> ไม่เอาถ้าไม่เอาไปได้ คนอื่นเงินสดอยู่ในรถพี่ไม่ได้กระเป๋าลงมาเกียดโอนหรือจะให้โอน300ไม่ต้องโอนหรอกมั้ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง พี่ว่าทำไมมันหนาวเท่าวะ
มันทะลุออกมาได้ครับ
ดูที่เนี่ยดูฝ้าที่เนี่ยดูกระจกที่เนี่ย แว่นยังไอ้นั่นเลย แว่นยังขึ้นฝ้าเลยยังว่าเฮ้ยทำไมขนลุกขนชัน เปิดแอร์กันนะ20 องศา
กลัวเครื่องมันร้อนครับ
กลัวขึ้นมาแล้วคนมันร้อนวะ ฮะ
คนมันร้อนเลย
คนมันร้อนเลยดิมันเครื่องมันไม่ร้อนหรอกพี่ว่าทำไมมันหนาวแท้เอานี่ไปทิ้งให้หน่อยอะ เฮ้ยเคยกินนี่ไหม มะคาเดเมียเอ้ยมะคาเดอะไรวะเคยกินไหมเนี่ยเฮ้ยมานี่ก่อน เจม เดชาธร
มะคาเดเมียเลย
เคยกินไหมมะคาเดเมียอ่ะพี่ให้กินเคยไหม
อืม ไม่เคยครับ
นี่ของดีอย่างเมืองเลยป่ะ นี่เดี๋ยวให้ชิม เดี๋ยวชิมนะแกมกินในวันนี้ เขาทำอย่างนี้นะ มันเปิดยังไงวะเนี่ย มันเขาทุบมาให้นะแต่ว่าเราต้องใช้ตัวเปิด ชิมดู ชิมดู อร่อยไหม มันเหมือนถั่วลิสงผสมอัลมอนด์มากไหม เนี่ย
ใช่ครับ
เนาะ อร่อยไหม อร่อยอะ
เออ
ไปทุบกินเอง
ไม่โอ๊ต
จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะแต่ไปทุบกินเองเอากระปั้นทุบเอา
เออขนมปัง
ให้กินเคยกินมะคาเดเมียมึงเลยป่ะเอาอะไรมาขนมปัง
ขนมปังผม
ของเจมส์ครับลืมไว้
เฮ้ยเจมมานี่ลองให้ชิมลองดูดิถามนี่หนุ่มๆอร่อยไหม
อ่ะโอ๊ตไปอ่ะ
โอ๊
อะไรอะอะไรครับ
ตมะคาเดเมีย
แมคคาเดเมีย
มาคามึงเลยอันนี้นี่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 พี่แกะให้แล้วมันแกะไม่ได้หรอกเอากัดพี่เอาฟันกัดอะฟันแทบจะหลุด เมื่อคืนเอาฟันกัดไว้กินไม่เป็นนะตอนนี้ก็มีตัวเปิดอยู่
อืมอร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับเคยกินแต่เป็นไอติมไม่เคยกินเป็นเม็ด
เนี่ย ของดีอย่างมึงเลย อุ้ยตายใส่แกะทั้งที่หลุด <laughs> เอ้ยนี่เอาเก็บ เคยทุบได้ไหม อร่อยไหมเจม
อร่อยครับ
อร่อยอะแกะได้ไหม ไปทุบเลยก็ผนังเขาก็พังลงนี่เอานี่ตัวแคะอยู่นี่
โอเค
หมุนเป็นป่ะตัวแคะ พี่เอาปากกัดแทบจะขาด นี่ลองแกะดูกินดู เอาฟันกัดสิฟันใครจะ <laughs> เอาฟันกัดได้ไหม ฟันกัดได้ไหม เอาลองกัดให้หน่อยดิกัดให้ดูหน่อยดิ
อือหือ
เอาเขี้ยวกัดให้ดูหน่อยดิดูดิจะดูมันจะดูมันแตกป่ะ
ฟันหักเลย
ฟันหักอะ
เออฟันหักอย่ามาโทษนะเว้ย อร่อยเนอะนี่ตัวเปิดมัน อร่อยอร่อยเนาะมันดี เสร็จนะเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ดูเต็มไปหมดเลยให้พรุ่งนี้ไปให้โอ๊ตเดี๋ยวกวาดให้พี่ด้วยนะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวมดขึ้น อร่อยเนาะ มันดีเนาะ
อืม
คือกินทั้งวันเนี่ยเขาเรียกว่า มาดูนี่เนี่ยมาดูนี่ดูมันเปิดแอร์ดิ
เพราะอะไรครับ
ฝ้าไงมันหนาวไง เปิดจนฝ้าขึ้น พี่ว่าจัดรายการไปทำไมกูหนาว <laughs> บ้าเปิดไฟเปิดแอร์ซะหนาวคนลุกขนชัน
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
เออพี่ดันขึ้นข้างบนแล้วไม่มันเปิดข้างในก็เปิดก็ดูดิเนี่ยเห็นหน้ากันไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะครับ
ดูมันซื้อนี่มัน <laughs> ซื้อมาที อะไรวะแม่ง ซื้อมาทีกูกินยังกินอะไรมานี่1,000 มิลลิลิตร1,000 ml บ้าพอไปกินอะไร ฮะ หลอดก็หาจะดูดก็ไม่มีมันซื้ออะไรไม่มีหลอดให้ดูดมันต้องกินอย่างนี้นะเว้ย
กินทีเดียวหมดเลย
ไม่งั้นก็เสียดิ
มันมี
ดูน้อง ไปละกลับบ้าน บ๊ายบาย